สวัสดีครับผมมินตากลับมาพบกวกคุณอีกแล้วมิราบะจุนอเมตาบะม่สูเรนดูเปลี่ยนสงชาเปียบีอีพิโซดนี้กับหัวข้อสองหัวข้อหนึ่งวินิชยัยสองวิธีคู้อีพิโซดนะจุนอุลุใช้บาดาสกาเพีย วินิจฉัยจากอาการว,วิจัยวิีอะไรแบบเชื่อป่าดีวิตชีต้องอยู่นดีรู้อะไรแบบเชื่อป่าดีจนเราถ่ายรูปเปลี่ยนเปลี่ยนป่หมอวินิจฉัยว่าเขาเป็นไข้เลือดออกอีกรอบหนึ่งนะครับหมอวินิจฉัยว่า เขาเป็นไข้เลือดออกเซียวฮงฮั่นตู้กูต้วย์อยู่พิอาน่าจะไม่ยังเป็นดีอภิชาติทุกข์ขออยอ่ดีใช่ไหมเล็กนาดไปสารจะวินิจฉัยคดีในสัปดาห์หน้าอีกรอบหนึ่ง สารจะวินิจฉัยคดีในสัปดาหนะ์หน้าทียายงกับ,กบููโกเชตเปรมมาทรงเชก้องเชชาชร์ดามเชบาลีดุดยาไปปรมาข้าเสววิธีอตองอยู่นีกรุณาอ่านวิธีใชก้กอด เปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งกะรุณาอา่านวิธีใช้ก่อนเปิดเครื่องเสื้อูเพื่อนผูกอตัวมาผูกเขยนอตัอยู่นี่นีกูกะนา่ารสับบหรอะนาดบไ้ยเขา อธิบายวิธีใช้โปรแกรมให้เพื่อนฟังเขาอาธิบายวิธีใช้โปรแกรมให้เพื่อนฟังไม่สยวยกูตูกาโปรแกรมต้องอยู่นีโก้พยาดี ยอดปรับได้ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အတော့တုံးတွေအခု episode ကแกရှင်းပြီล่ะการเรียนรู้เป็นอิสรภาพของชีวิตไอ้อยู่ชิ้นนี้ว่าอิล้วนหมู่อาเจ้าอยิงขันดาဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာจนเมนตาบา